ธีมงานวันนี้เป็นธีมเรือนชนแสงครับ
อ่าฮะ
ก็คือเดี๋ยวข้างในงานอ่ะผมยังไม่เห็นว่าแบบแฟนๆเขาแต่งกันมาขนาดไหนแต่ว่ารอบนี้ผมมีรางวัลพิเศษให้สำหรับคนที่แต่งมาแล้วถูกใจผม
อืม อืม
เออเพราะว่าละครละครเราเพิ่งออนไปไง ก็เลยแบบเออคิด
อ่ะ
เอาธีมแปลกๆหน่อยแล้วกันเอาธีมละครเลยแล้วกันช่วงนี้ใช่
ถูกใจนี่ของขวัญเป็นยังไงคะ
ของขวัญแหละฮะ เออเดี๋ยวอุบไว้ก่อนแล้วกัน ไม่อยากไม่อยากบอกอ่ะ
อืม
บอกแล้วมันไม่เซอร์ไพรส์
อ่าฮะ เป็นชิ้นเดียวในโลกหรือยังไง
มันเป็นชิ้นที่ผมอยากได้อะ
เอ้า
ผมไม่ได้ <laughs> ผมก็ไม่ได้เหมือนกัน ผมก็อยากได้ ก็เลยแบบอ่ะเออผมผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แฟนๆไปแล้วกันอย่างเงี้ย
อ่า อ่ากับครูแจม Birthday Charity พูดถึงงานนี้สักนิดนึงอืม
ครับ จริงๆเราจัดกันมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วครับจัดกันมาตั้งแต่ปีแรกที่เจอแฟนคลับ
ค่ะ อืม
ครั้งที่อ่าครั้งแรกไปโรงเรียนเนาะ ครั้งที่สองก็มีแวะไปไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้าง แล้วก็มีอยู่ที่ไปวัดมาล่าสุดที่ผมไปถวายพระมา ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สามผมก็เลยอ่ะอยากทำคือคือเราอยากทำบุญกับเด็กอยู่อะ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมยังอินกับ กับกับสิ่งที่เราแบบเรียนมาตอนสมัยเรียนอีกก็เลยอยากไปช่วยเด็กๆอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเลือกเป็นที่เอ่อมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก
อืม
อืม
เพราะว่าเอ่อเหมือนที่แฟนคลับมาวันนี้ส่วนหนึ่งก็ไปช่วยน้องเด็กๆด้วย
ใช่ครับผมเห็นนะแฟนคลับเขาก็ไปกันก็จะมีแบบไปช่วยเอ่อจะมีเป็น เอ่ออะไรนะ ที่เกี่ยวกับเด็กอะส่วนใหญ่แล้วก็มีเกี่ยวกับสัตว์ด้วย
อือหือ
อืม
อืมปีนี้มันพิเศษยังไงบ้างแจม
คือความพิเศษปีนี้เหรอฮะก็จะเป็น คือผมว่าปีนี้เป็นงานที่จัดแล้วดูอลังกว่าทุกๆปีเพราะปีแรกอ่ะผมอยากผมไม่รู้ว่าจะต้องแบบทำยังไงดี
อ่ะ
ก็เลยแบบว่าอ่ะง่ายๆแล้วกันจัดเป็นมินิคอนเสิร์ต ก็เล่นๆไปเรื่อยๆตาม แบบคิดอะไรได้คิดเพลงอะไรได้ก็เล่นไปในตอนนั้นครั้งที่สองมาก็จะ ก็จะจริงจังขึ้นมาเลยเพราะว่าเป็นธีมงานวัด แล้วครั้งที่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่า <laughs> มันออกจะวุ่นวายไปหน่อยพอเป็นธีมงานวัดเป็น ก็มีแฟนๆเสนอมาว่าครั้งนี้อยากให้เป็นกีฬาสี
อ่า
ผมก็เลยบอกว่ากลัวแบบว่าเขาช็อกกัน <laughs> คือ
เออเออเออ
คือด้วย target group ของผมอ่ะ
อ่า
มันมันช่วงอายุมัน <laughs> ออกออกจะอาวุโสนิดนึง
อ่า
เออ
ในส่วนของอารมณ์อะไรมันจะมีปัญหา
ใช่ผมกลัวว่าพอเล่นไปแล้ว กีฬาบางกีฬาเขาอาจจะแบบไม่สนุกกันอย่างเงี้ย
งานเราถ้าเป็นทีมกีฬาสีนี่คือแจกยาดมนะ
ใช่ ผมว่ายาดมต้องเข้า
อ่า
อันดับแรกเลย <laughs> ยาดมยาหอมอะไรอย่างเงี้ยเข้าแน่ๆผมก็เลยอ่ะอยากได้อะไรง่ายๆบ้าง ผมก็เลยอ่ะเอาเป็นงานแบบง่ายๆมาเจอกันมารวมกันดีกว่าแล้วก็เอ่อด้วยสถานที่อ่ะคือจริงผมก็อยากให้คนมาเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าด้วยสถานที่ที่เราหาได้จริงๆในตอนนี้ที่ เอ่อมันเป็นวันเสาร์เนาะพอตรงกับวันเสาร์แล้วที่อื่นเขาก็จัดอีเวนต์จัดอะไรกันด้วยอย่างเงี้ยหาได้เยอะสุดคือตรงนี้แล้วก็เลยแบ่งเป็นสองโซนทั้งในทั้งข้างนอก
เออ
ใช่รวมถึงแม้กระทั่งหมวกอ่ะผมอยากให้ ให้เป็นธีมอะไรที่ง่ายๆ
อ่า
หมวกที่ทุกคนมาร่วมงานแล้วก็ได้ไปที่เขียนว่าแจมอะฮะอันนั้นมาจากลายมือผม
ค่ะ อืม
แล้วก็เติมแบบรอยยิ้มเข้าไปอ่ะคือผมนั่งวาดเองเลย
อืม
แล้วก็เอานี้แหละ
อ่า
อืม
อือหือ
ก็เลยแบบเออโอเคออกมาเป็นงานนี้ขึ้นมาครับ
ทุกคนก็จัดเต็มมานะคะที่จาก survey มาแล้วเนี่ย
นี่เมื่อกี้ผมไม่มองผมเดินมาผมแบบอยากอยากไปเห็นข้างหน้ามากกว่า
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่าเออ
เมื่อกี้คือปิดตามาเลย
เออ
ใช่ใช่ใช่แบบอย่างเงี้ย
เออ
เอียงๆมา
เออเออเออ
ปีนี้เรา turn เลขสามแล้ว
ครับ
ยังไงมั้งคะ
ผมไม่รู้สึกครับ ผม <laughs> ผมยังรู้สึกว่าผมอยู่ประมาณมันยี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกช่วงเบญจเพสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยแต่มันเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากเลยสองสามวันเนี้ย
อ่า
เออจะขึ้นเลขสามแล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็ก็เฉยๆนะผมก็ยังรู้สึกว่าผมยี่สิบไปแบบกลางๆอะไรต้นๆกลางๆอยู่อย่างเงี้ย
เออ เออเออแล้วแล้วปีนี้ล่ะแบบ
เรายี่สิบตลอดเวลาเนาะ
ครับ
เออแล้วจริงๆปีนี้เรามีของขวัญอะไรยังไงให้ตัวเองไหมหรือว่า
<laughs> ใช่ ของขวัญด้วยตัวเองเหรอ
ทำบุญไปละอะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญด้วยตัวเองผม ผมรู้สึกมีความสุขกับการได้ดูละครที่ตัวเองเล่นมากกว่าเพราะว่าเราเราก็ไปทำอย่างอื่นมาเนาะคือเราถ่ายละครแหละแต่ว่ามันก็มีระยะเวลาในการถ่ายเวลา on air อะไรอย่างเงี้ยคือก็มีหลายๆอย่างแล้วก็ผมก็ไปทำเพลงมาด้วยไปจัด fan meet มาด้วยปีที่แล้วก็เลยไม่ได้มีละครลงจอให้ดูพอมาปีเนี้ยเปิดต้นปีมารู้ว่าละครตัวเองจะ on อ่ะเอออันนี้ผมก็ว่ามันก็เป็นของขวัญนะผมก็นั่งดูละครตัวเองแบบ ทุกตอนนั่งนั่งดูนั่งดูพร้อมกับแฟนคลับไปด้วยก็มีความสุขดีครับอันนี้ก็โอเคแล้ว happy แล้ว
อ่าไม่ได้อยากได้อะไรละปีนี้
มันก็มีอะไรอยากได้อะพี่แต่ว่ามันต้องทำงาน <laughs> มันต้องทำงานก่อนมันถึงจะได้ไง
เออแล้วเล็งอะไรไว้ล่ะ
เออ ฮะ
เล็งอะไรไว้ล่ะ
เรียงอะไรไว้
เล็งอะไรไว้หรอ
อย่างบงอย่างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆผมก็อยากแบบปิดบ้านให้จบๆแหละครับแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
ต่อเติมเขาเรียกว่าอะไรนะ built-in อะไรให้มันเสร็จเพราะผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย
อืม
ในบ้านก็คือของก็ยังวางอยู่เหมือนเดิมสองปีก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่า
ก็เลยอยากทำให้แบบทุกอย่างมันเรียบร้อยอย่างเงี้ย
อือหือ
แต่ก็อยู่ที่ลูกค้าจะเข้าไหมนั่นแหละครับ <laughs> เอง
เออนี่แหละ
ครับ
นี่แหละเดี๋ยวแหละก็คือก็คือเหมือนเป็นเป้าหมายของขวัญของเราด้วยหรือเปล่า
ใช่ถ้าปิดบ้านได้ก็คือน่าจะโล่งเลยครับน่าจะแบบเออสบายใจเราก็จะได้เก็บตังค์ทำอย่างอื่นทำธุรกิจทำอะไรสิ่งที่เราอยากทำต่อเงี้ย
อืม
อ่าปีนี้ก็อ่าง่ายๆก็โฟกัสงาน
ใช่จริงๆโฟกัสงานอยากเล่นละครแบบหลายๆแบบอยากเล่นแบบอยากทำผลงานหลายๆแบบที่มันหลากหลายขึ้นอย่างเงี้ยครับไปเล่นภาพยนตร์บ้างไปเล่นนั่นเล่นนี่บ้างก็แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่เขาจะอยากให้เราไปไปไปยังไงจริงก็ไปเสนอไปบอกไว้เหมือนกันว่าแบบพี่อยากเล่นแบบนี้อยากเล่นแบบนี้อย่างเงี้ย
บทแบบไหนคะที่เราอยากเล่น
บทแบบไหนล่ะครับจริงก็อยากเล่นแบบพีเรียดจ๋าๆเหมือนยุคอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นก็อยากลองนะครับสักครั้งหนึ่งขี่ม้าฟันดาบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็น modern เลยก็อยากเล่นเป็นแบบเป็น modern สมัยใหม่แต่ว่าพล็อตเรื่องที่มันมันน่าตื่นเต้นแล้วมันเดายากๆอ่ะ เออน่าจะติดมาจากตอนเรือนมั้งเพราะเรือนมันเป็นสืบสวนสอบสวน
อืม
ผมไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อนผมจะเล่นทื่อๆอ่ะเป็นบทที่แบบตรงๆพูดตรงๆไปเลยอย่างเงี้ย พอมาเล่นบทแนวนี้ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แล้วมันได้มันได้มันได้ทำการบ้านกับบทเยอะแล้วมันช่วยฝึกฝีมืออะไรขึ้นมาด้วยไงครับอืม
อืมอย่างงานข้างในหลายคนลุ้นละ จะมีอะไรยังไงที่แบบแตกต่างจากก่อนๆไหม
ไม่ครับก็เหมือนเดิม
เดี๋ยว
ไม่เลยเหรอ
<laughs> ไม่เอาเอาอันนี้อันนี้
ไม่แย้มเลยเหรอ
พี่ผมทำผมทำงานมาเยอะมากคืองานแบบนี้เราจัดเยอะมากมีแฟนมีต่างประเทศแฟนมีในประเทศ
เออ อ่าอ่า อื ม
ผมก็ไม่คิดผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้มันแตกต่างจากงานอื่นแต่ว่า ผมว่าทุกๆงานมันสนุกแล้วมันมีเสน่ห์ของมันยิ่งเจอกันมันยิ่งสนิทกันไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
อืม
เห็นมีกงมีเกมอะไรนะเออ
เฮ้ย มีเซอร์ไพรส์ด้วย
อ่าเอาละ
อ่ะนี่นี่
วันนี้มีเพลง มาเซอร์ไพรส์
เออ
เอาละ
ยังไม่เคยร้องยังไม่เคยร้องที่ไหน
จำเนื้อได้ไหม
อ่า
จำได้ เพลงนี้อะชอบ
อ่
อ่
ชอบตั้งนานแล้ว
า
า
แล้วก็แบบได้ได้ทางทางทางผู้ใหญ่ทางพี่ๆก็ไป ขอมาให้เออ
อ่า
อยากร้องเหรอ
อยากร้องอยากร้องมากความหมายดีครับเพลงนี้
อ่า
เออก็สามารถ
เป็นเป็นเพลงที่เรามั่นใจด้วย
มั่นใจนะ
เออ
นั่นแหละมั่นใจแหละ มั่นใจครับมั่นใจ
อ่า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 
เอออ่ะ อ่าเขาเรียกนะวันนี้หมายถึงว่าแฟนๆที่มาอิ่มบุญด้วยได้มาจอยกับเราด้วยนะเออ
ใช่ครับก็หวังว่าทุกคนคงมีมีความสุขแหละแล้วก็สนุกสนานกับกับกับต้นปีเนาะถือว่าเป็นของขวัญด้วย
อ่า
ผมเห็นทุกคนเอาของขวัญมาให้ผมผมก็อยากมอบคืนให้แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ไง
อืม
ก็คงได้แค่มอบความสุขให้แหละ
อืมอือหือเออเพราะเหมือนเดี๋ยวยังมีบริจาคได้เรื่อยๆใช่ไหมที่
อืม ครับ ได้เรื่อยๆครับ
เออเออ
จริงๆเริ่มเลยก็ได้นะครับตอนนี้แบบเพราะว่าอ่าผมติดเลขบัญชีไว้ตรง ไอ จี ของผมแล้วในแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยทั้งของทางช่องวันของอะไรเขาก็ลงกันให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็ช่วยกันบริจาคได้ก็คือยอดบริจาคทั้งหมดนะฮะหลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วก็จะเอาไปมอบให้ทางมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กเลยทุกบาททุกสตางค์เลย
อือหือ
ปีนี้ก็โปรเจกต์นี้น่าจะน่าจะไม่นานครับน่าจะไม่นานเท่าตอนเราสร้างพระ น่าจะแป๊บเดียวแล้วก็อ่ะเอาไปบริจาคเลยเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวผมก็คงไลฟ์ไปด้วย นั่นแหละครับให้ดู
อืม หมดคืนนี้ใช่ไหมปิดไลฟ์คืนนี้ไอปิดรับคืนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนว่าแฟนๆเขายังยังอยากอยากทำบุญเรื่อยๆหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะไม่เกินเดือนนี้หรอกครับ
อือหือ
ไม่ไม่เกินเดือนนี้น่าจะทำให้จบ
อืมอืม ค่ะ
ฝากฝาก
อืม
ๆครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับครูแจม Birthday Charity นะครับครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะครับครั้งนี้เราก็จะไปมอบให้ทางมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์เลยหลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างไปแล้วนะครับก็จะไปมอบให้น้องๆกัน ก็สามารถทำบุญร่วมทำบุญกันได้นะครับที่เลขบัญชีของแจมรชตะเพื่อการกุศลนะครับเดี๋ยว เลขบัญชีเข้าไปดูใน ไอ จี ของแจมได้นะครับเฉพาะใน ไอ จี ของแจมเท่านั้นนะครับเพราะว่าอันนี้ฝากเตือนเรื่องมิจฉาชีพด้วย
อ่านี่ละ
เคยมีคนมาแอบอ้างไปแล้วแล้วก็มีแม่ๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ไม่รู้
อืม
อาจจะแบบคิดว่าเออเดี๋ยวไปโอนบัญชีนี้ถูกแล้วใช้ชื่อเดียวกันกับผมแต่จริงๆอ่ะชื่อแจมรชตะเพื่อการกุศลนะ
อืม
มีแค่ชื่อเดียวเท่านั้น
อืม
นะครับถ้าเป็นแจมรชตะเฉยๆไม่ได้ไม่มีนะครับไม่มีอย่างอื่นด้วยมีแค่บัญชีเดียว
อื
บอกอะไรถึงแฟนๆที่วันนี้ไม่ได้มาไหม
support เนาะอืม
อ๋อโอ้ยอันนี้ก็ถึงไม่ได้มายังไงเดี๋ยวก็จะมีไลฟ์ในงานนะครับให้ดูเรื่อยๆ สามารถเข้ามาดูได้ใน ไอ จี นะครับใน ไอ จี ของแจมเลยน่าจะไลฟ์ผ่านทางนั้นเนาะทาง ไอ จี เนาะนะครับผมนั่นแหละก็กดติดตามไปแล้ว
ถามใครอ่ะ
ก็ถามพี่ก่อน
TikTok เหรอไอ
คือ
เออ
น่าน่าจะทาง ไอ จี น่าจะทาง ไอ จี ครับเพราะว่าส่วนใหญ่แฟนๆก็เล่น ไอ จี กันเยอะ
อ่า
นะครับไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเสียดายแล้วก็สามารถร่วมทำบุญไปด้วยกันได้นะครับดูไปทั้งบ้านสนุกไปด้วยกันแล้วก็ทำบุญแล้วอย่าลืมไปเทรดกันด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไป train
เทรน
train
เทรน
โอ้ยทั้งเทรดทั้ง train
เทรน
ไปเทรนกันด้วยนะครับผมใน
อ่า
Twitter นะครับให้ติดแฮชแท็ก
อ่าแฮชแท็กอะไรลูก
เออ
แฮชแท็กอะไรอ่ะแฮชแท็กครูแจม Birthday Charity สองพันยี่สิบห้าแล้วกัน
อ่า
ครับ
เออ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
คืนนี้ไลฟ์